สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปของหวยลาวพัฒนาค่ะพี่น้องนำตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาสองสำนักดังนะคะพ่อเซียนเพ็งแล้วก็เซียนหนองหานมาฝากนะคะพี่น้องเอ่องวดต่อไปนะคะของวันที่สองพฤศจิกายนหกเจ็ดนะคะอ่าวันนี้นะคะก็จะเป็นวันโชคดีของทุกคนแล้วนะคะวันที่รอคอยกันนานมากเลยนะคะวันที่หนึ่งธันวาคมเนาะค่ะยังไงก็ขอให้เริ่มต้นเดือนแรกวันแรกของเดือนก็ขอให้มีความสุขนะคะทำการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะก่อนจะไปชมกับตัวเลขเนาะวันนี้มีฤกษ์งามยามดีเยอะเลยนะคะพี่น้องทำสวยทำหล่อค่ะซื้อของสำคัญของมีค่านะคะของดีมีราคาวันนี้เข้าบ้านได้เลยนะคะเรื่องงานก็ย้ายงานใหม่เปลี่ยนงานใหม่สมัครงานใหม่นะคะเอ่อเปลี่ยนตำแหน่งงานใหม่นะคะพี่น้องอ่าแล้วก็บ้านนะคะซื้อบ้านซื้อรถย้ายเข้าบ้านย้ายออกจากบ้านนะคะพี่น้องแล้วก็รถนะคะซื้อรถใหม่เอารถเข้าอู่นะคะล้างรถนะคะแล้วก็ความรักนะคะวันนี้ความรักก็สมบูรณ์แบบเนาะวันนี้เอากันแบบย่อๆเนาะพี่น้องเลขที่เป็นมงคลนะคะมีเลขหนึ่งมีเลขสองมีเลขหกมีเลขเจ็ดนะคะเลขที่ไม่เป็นมงคลคือเลขศูนย์นะคะสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีแดงสีเหลืองสีชมพูสีม่วงสีไม่ควรใช้วันนี้คือสีเทาค่ะเลือกบนเลือกล่างวันนี้เลือกบนนะคะเลือกซ้ายเลือกขวาวันนี้เลือกขวานะคะพี่น้องอ่ะจบเลือกงามย่ามดีเข้ามาตามด้วย ดี เอ็น เอ นะคะว่าพ่อเซียนเพ็งได้ตัวไหนนะคะพี่น้องงวดวันที่ยี่สิบเก้าเรียกอาจารย์แตกตัวไหนเนาะอาจารย์แตกวิ่งศูนย์แตกวิ่งเก้าแตกวิ่งสามแตกวิ่งสี่นะคะอ่าแต่ไม่ได้จับคู่แตกให้นะคะอ่าตัวนี้มาเลยกอดคอรัดกันมาเป็นเก้าสามเลยนะคะพี่น้องอ่าเก้าสามเนาะกอดคอรัดกันมาอ่าส่วนศูนย์เนี่ยนะคะพี่น้องแตกวิ่งชุดหกตัวหน้านะคะแตกสองศูนย์เนาะอ่าชุดหกตัวหน้าแตกสองศูนย์วิ่งก็เข้าศูนย์นะคะเก้าสามแตกบนเลยนะคะพี่น้องอ่าเก้าสามแตกบนเลยนะคะกอดคอรัดกันมานะคะนี่ส่วนสี่นี่ก็หนึ่งสี่นะคะพี่น้องเข่าหนึ่งสี่เนาะอ่าหนึ่งมานี่เห็นไหมจับชุดวินได้เลยนะคะพี่น้องมิตรเลขเข่าชุดวินค่ะพี่น้องคะค่ะนี่แหละคือ ดี เอ็น เอ ให้ดูของพ่อเซียนเพ็งนะคะเพื่อติดตามในงวดต่อไปค่ะ ดูเซียนหนองหานต่อนะคะสองสำนักนี้จะโชว์ขึ้นมาเลยนะคะ อ่าจะเป็นคลิปของสองเซียนนี้นะคะเซียนหนองหานกับเซียน เพ่งนะคะพี่น้อง พ่อเซียนเพ่งนะคะ เซียนหนองหานแตกวิ่งสี่เลยนะคะหนึ่งก็มาไม่ได้จับคู่แตกเนาะพี่น้องโอ้แต่เสียดายแท้เฮ้อพี่น้อง แตกวิ่งเก้าแตกวิ่งศูนย์นะคะ น่าเสียดายมากเลยเนาะหนึ่งสี่อาจารย์ไม่ได้จับคู่ให้นะคะโอ้โห อางวดนี้คงไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะพี่น้องสำหรับอาจารย์เนาะบ่ค่อยรุดหรอกค่ะพี่น้องเลขอาจารย์นะคะ แล้วก็ลุงทรงนะคะรอบนี้แตกวิ่งสามแตกวิ่งสี่แตกวิ่งสามแตกวิ่งศูนย์นะพี่น้องแตกสองตัวหน้านะคะในชุดหกตัวหน้าสองศูนย์ค่ะพี่น้องอาจารย์ลุงทรงก็ได้รอบนี้ยังไม่ส่งหวยมานะคะ อ่า ตามต่อเลยสำนักไหนมั่งที่แตกปังๆนะคะโอ้โหผู้ใหญ่ใจดีก็มาในชุดวิ่งสอง วินสามวินสี่วินเก้านะคะจับคู่แตกชุดวินเก้าสามค่ะพี่น้องโอ้โห เข้าเต็มๆเลยนะคะเก้าสาม อืม เข้าเต็มๆแต่อาจารย์ไม่จับคู่ให้นะคะน่าเสียดายมาก ตามต่อด้วยเซียนกุดจับค่ะพี่น้อง เซียนกุดจับนะคะ เข้าวิ่งสองเข้าวิ่งเก้า นะคะเข้าแต่วิ่งสองและวิ่งเก้า นะคะ อืม เลขติดเนี่ยเอาไปเป็นเลขวิ่งได้นะคะทุกสำนักเลยแตกจริงๆเลยนะคะพี่น้อง ตามต่อนะคะสำหรับเซียนอุดร เซียนอุดรแตกวิ่งสี่แตกวิ่งสองแตกวิ่งสามนะคะจะอยู่ในสามเซียนดังอาจจะอยู่ในสามสำนักดังก็คือเซียนอุดรเซียนกุดจับและผู้ใหญ่ใจดีนะคะตามให้ด้วยนะคะพี่น้อง ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะ ค่ะของซ้อเขียวนี่ก็จับคู่ให้บ่เข่าค่ะพี่น้องไปแตกวิ่งนะคะเข้าวิ่งสามนะคะพี่น้อง อ่าถ้าจับคู่ไม่เข้าเนี่ยเดี๋ยวจะจับแต่วิ่งเม็ดเดียวตัวเดียวเลยดีไหมพี่น้องขอความคิดเห็นนะคะพี่น้อง ลังเทียกับเข่าแบบน่าเสียดายนะคะเพราะว่ามีพี่น้องเขาขอชุดเต็มมางวดนี้หลุดค่ะพี่น้องแต่มาแตก วิ่งสามนะคะพี่น้องอ่าไม่เป็นไรนะคะงวดนี้หลุดงวดหน้าอาจจะมาก็ได้นะคะแต่ถ้าแน่ๆเอา วิ่งเข่าคู่งวดเลยพี่น้องนะคะ อ่าตามต่อเลยนะคะสำหรับหวยลาวเซียนหนองหานมาในงวดปัจจุบันนะคะพี่น้อง งวดปัจจุบัน วันที่สองพฤศจิกายนอ่า วันที่สองธันวาคมหกเจ็ดนะคะพี่น้อง อ่า วิ่งสามและแปดบนล่างนะคะอาจารย์ให้วิ่งสองและแปดวิ่งสามและแปดบนล่างนะคะ ชุดวินนะคะสองสี่ห้าหกเจ็ดคู่เด่นสามแปดสามเจ็ดและสามสี่คู่รองแปดสามแปดสี่และแปดห้ากันเบิ้ลมีสามสามแปดแปดและสามหก สามตัวแตกนะคะสี่สามแปดนะคะ ห้าเจ็ดสาม เจ็ดแปดสามนะคะสองตัวนี้ที่เว้นปากกาไว้นะคะมีห้าสามแปดกับห้าเจ็ดแปด เป็นตัวเลขที่ซ้อเขียวเขียนผิดค่ะพี่น้องแนมผิด นะคะบ่รู้ว่ายังตาไล่พี่น้องเบิ่งไปเบิ่งมามันละ เป็นทางเพิ่นแล้วพี่น้องบ่แม่นทางเฮาแล้ว นะคะพี่น้องหรือว่าจะเป็นทางเฮาก็บ่จักเนาะพี่น้องเพราะว่า เอ่อ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้นะคะคันสิขาทิ่มก็สิบ่เป็นตาขาเนาะพี่น้อง เอ่อก็เลยเอามาให้ดูหมดเลยนะคะ จัดให้ชมหมดเลยนะคะพี่น้องอ่า ก็ถือว่าเป็นตัวเลขในชุดเดียวกันอยู่ดีนะคะพี่น้อง อ่ะหวยลาวเซียนหนองหานนะคะยี่ วันที่สองธันวาคมหกเจ็ดนะคะวิ่งสามและแปดบนล่างชุดวินมีสองมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ด คู่เด่นสามแปด สามเจ็ดและสามสี่คู่รองสามแปด แปดสี่ แปดห้ากันเบิ้ลสามสาม แปดแปดและสามหกนะคะสามตัวแตกสี่สามแปด ห้าสามแปด ห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดสาม เจ็ดแปดสามค่ะพี่น้องอ่าพิจารณาแคปหน้าจอเลยค่ะ ค่ะก็ต้องขออภัยนะคะที่ได้เขียนตัวเลขเพิ่มขึ้นมาสองหางนะคะพี่น้อง ที่มีปากกาแดงนะคะ อ่ากลัวเห็นไม่ชัดเนาะ นี่ค่ะที่มีปากกาแดงเนาะ อ่าวงกลมอันนี้คือเขียนผิดนะคะนี่ตัวเขียนผิดนะคะ อ่าเขียนผิดของอาจารย์ค่ะพี่น้องไปเพิ่มตัวเลขให้เพิ่น แคปหน้าจอเลยค่ะ ค่ะอาจารย์ขอให้โชคดีตามต่อด้วยเซียนเพ่งค่ะพี่น้อง ตามต่อเลยนะคะด้วยพ่อเซียนเพ่งนะคะพี่น้อง งวดวันที่สองพฤศจิกายนหกเจ็ดนะคะ อาจารย์วิ่งเจ็ดและแปดบนล่างค่ะ ชุดเวียนมีสามมีสี่มีห้ามีหกมีเก้านะคะ คู่เด่นนะคะเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดห้า คู่รองแปดสามแปดสี่และแปดห้าการเบิ้ลแปดแปดเจ็ดเจ็ดและเก้าสามนะคะส่วนสามตัวแตกนะคะ สามตัวแตกอาจารย์ให้มา แปดเจ็ด สามนะคะ แปดเจ็ดสาม สี่แปดสามสี่เจ็ดสามค่ะพี่น้องอ่ะพิจารณาแล้วก็แคปหน้าจอซูมขึ้นไปดูนะคะพี่น้อง ของพ่อเซียนเพ็งนะคะเห็นเบิดบ่พี่น้อง อ่าของพ่อเซียนเพ็งนะคะ ลองพิจารณาดูแคปหน้าจอเลยค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ อ่าเดี๋ยวค่อยตามต่อด้วยหวยลาวสามสำนักดังนะคะมาแล้วนะคะตัวเลขมาแล้วนะคะเดี๋ยวชมตัวเลขของสองสำนักดังก่อนนะคะอ่าถ้าลุงส่งมาทีหลังก็คงจะเป็นลงพรุ่งนี้นะคะถ้าใครรอหวยลุงส่งนะคะ เป็นพรุ่งนี้นะคะ อ่า หวยลาวพ่อเซียนเพ็งนะคะสองธันวาคมหกเจ็ดวิ่งเจ็ดและแปดบนล่างนะคะ ชุดวินมีสามมีสี่มีห้ามีหกมีเก้านะคะ คู่เด่นเจ็ดสาม เจ็ดสี่และเจ็ดห้าค่ะ คู่รองแปดสาม แปดสี่และแปดห้านะคะ การเบิ้ลแปดแปด เจ็ดเจ็ดและเก้าสามค่ะสามตัวแตกแปดเจ็ดสาม สี่แปดสาม สี่เจ็ดสามนะคะพี่น้อง พิจารณาแคปหน้าจอโชคดีมิใช่ค่ะพี่น้องร่ำรวยเงินทองกันสุขุสุขคนพอกันไม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ